มี TikTok ปัน สวัสดีทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับสู่นวินสายให้กำลังใจนะครับ สวัสดีครับผม สวัสดีคุณ อ่านไม่ออก สวัสดีครับ ทักทายนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ไม่ได้ขึ้นไลฟ์สดนานแล้วนะครับ สวัสดีครับ ตอนนี้ซากุระกำลังเริ่มบานนะครับผม สวัสดีทุกท่านนะครับ หิมะ ไม่ใช่หิมะสิ <laughs> สวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดีครับผม โอ้ มาเลย เกาหลีเพียบ 안녕하세요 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 ใครเนาะ โอ้ย น้องแมว สวัสดีน้องแมวนะครับ สวัสดีน้องแมว ไม่เจอกันนาน คิดถึงจังเลย 안녕하세요 ไอวิน เป็นหยังป๊าด เป็น3 ขีด ถึงไดสำบายดีบ่ หนาวติอ้าย โอ้ย ก็หนาวแล้วเนาะ 5 ถึง 6 องศามั่งเดี๋ยวนี้ตอนเที่ยง มาพามาชมซากุระ งามบ่ งามบ่ ปานน้ำฮ้อน ฮ้อนก็อดเอาใหญ่แล้ว <laughs> สวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดีครับผม โอ้ย อ้ายบ่ได้ขึ้นไลฟ์มันโดนแล้วบ่ หัว ทำเป็นหัว ขอบคุณสำหรับการแชร์ไลฟ์นะครับผม อ้ายบ่ได้ขึ้นไลฟ์บ่ให้เพิ่นเป็นปีแล้วมั้ง ขอบคุณสำหรับการแชร์ไลฟ์นะครับ โอ้ย แชร์คักแน่แท้ จักหน่อยอ้ายก็ลงไลฟ์แล้ว มาแป๊บเดียว พามาชมซากุระนะครับ เกาหลีใต้ ตอนนี้เกาหลีใต้นะครับ หนาว หนาวแฮง แมวเซาไลฟ์แล้ว โอ้ย อ้ายก็เซาแต่โดนคือกัน สวัสดีคุณเล็กด้วยนะครับ หญิงเล็กนะครับ งามบ่ อีหยังงาม คนบ่เฮือนซากุระ โอ้ย งามแล้วเนาะคุณน่ะ อาทิตย์หน้าก็ร่วงแล้ว อ้ายก็เซาไลฟ์แต่โดนแล้ว น้องแมวนะครับ ทักทายสาวน้อยเพชรพันปีนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ เกาหลีก็ย่างมาชมคือกัน เกาหลีบ่เคยเห็นซากุระว่าซั่น ทักทายกันนะครับ สาวน้อยเพชรพันปีนะครับ สวัสดีน้องแมวนะครับ น้องแมวแอนด์แคทนะครับผม อ้ายก็เซาไลฟ์มันแต่โดนแล้ว เป็นปีแล้วมั้ง 안녕하세요 นะครับ 안녕하세요 ด้วยนะครับผม สาวแพ้วล่ะ โอ้ย สาวแพ้วเรียนหนังสือ ซ่าบ่ได้ดอก นักเรียนตัวนั้น อ้ายมันนักเลาะเนาะ บ่มีเวียกมีงานเลาะหาถ่ายนั่นถ่ายนี่ตะ บ่กลับบ้านง่ายติอ้าย โอ้ย บ่ทันได้อยากกลับง่ายแล้ว อีกโดนเติบอยู่ดอกจั่งสิกลับ ว่าสิอยู่อีกจัก 10 ปีพู้นแหล้วจั่งสิกลับ สวัสดีนะครับ เป็นจั่งใดน้องแมวสำบายดีบ่นะครับ เป็นจั่งใดทุเรียนอ้ายแต่ได้กินง่ายบ่ <laughs> ทุเรียนอ้ายเป็นแต่ได้กินง่ายบ่ สิบ่เฒ่าก่อนติ ห่วย แต่ส่ำนี้ก็เฒ่าพอแฮงแล้ว ยังสิเฒ่าต่อไปอีกอยู่เด้ บ่เซาเฒ่าง่ายๆ เด้ สบายดีจ้า เออ ธรรมดาละ หนาวแฮง กลับมาหนาวอีก เมื่อกี้นี่ร้อน เดี๋ยวนี้เย็นอีกแล้ว มันร้อน ดอกหล่นเบิดแล้ว เอ้า บ่ทันได้จับหมากติ จักหน่อยอ้ายก็ลงไลฟ์แล้วล่ะ สวัสดีน้องบุ๋มบิ๋มด้วยนะครับ สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับสู่เกาหลีใต้นะครับ ดอกซากุระกำลังบานนะครับ ตอนนี้หนาวหลาย หนาวแฮง ขอบคุณสำหรับหัวใจสีส้มนะครับ ขอบคุณมากๆ นะครับผม หนาวแฮง สวัสดีน้องบุ๋มบิ๋มด้วยนะครับ จักหน่อยก็ลงไลฟ์แล้ว สวัสดีทักทายกันนะครับผม พาชมซากุระนะครับ ก็ซากุระสวยๆ นะครับ บ่ได้ไลฟ์มาเป็นปีละ <laughs> ขอบคุณสำหรับการเคาะจอเคาะใจให้นะครับผม จักหน่อยก็ลงไลฟ์แล้ว มาไลฟ์แป๊บเดียวนะครับ พาชมบรรยากาศนะครับ มีฮอดนกเป็ดพู้นนะ สามโต คันแม่นบ้านเฮาตายแต่โดนแล้ว เกาหลียังเหลืออยู่ เกาหลีเขาบ่กินเป็ด ครับคุณนะนกเป็ดนกเป็ดสามตัว ขอบคุณสำหรับการเคาะจอเข้าใจให้นะครับ น้องแมวนะครับแม่น้องบุ๋มบิ๋มไม่ได้เจอกันนานสบายดีปะเนาะ เอามาบ้านเฮาเอาหยังเอานกเป็ดบ่ <laughs> น่ะสามตัว ดอกซากุระเพิ่งออกหลายเมื่ออาทิตย์นี่แหละ อาทิตย์หน้าตั้งแต่จะร่วงหมด สบายดีจ้าเออรักษาสุขภาพเลยเด้อน้องบุ๋มบิ๋ม โอ้หนาวแห้งผมก็กระเซาะกระเซิงลม ลม โอ้ยหิวข้าวแล้ว เกาหลีใต้นะครับ เที่ยง40สิกลับห้องกลับหอแล้วเด้บัดนี้ ขอบคุณที่แวะมาให้กำลังใจนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ ผมขออนุญาตอ้ายสิไปแล้วเด้อน้องบุ๋มบิ๋มนะครับน้องแคทเด้ออ้ายสิไปแล้ว รักษาสุขภาพด้วยนะเด้อ ไปแล้ว ต้าวแอบไล่แบบบ่เปิดหน้าแล้วเด้ โอ้ เปิดโชว์เลย ความสวยเนาะโชคดีอ้ายครับ น้องบุ๋มบิ๋มดูแลสุขภาพเลยครับบ๊ายบายนะครับ บ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่นะครับ